เตรียมนับถอยหลังทุกคนช่วยนับถอยหลังหน่อย ตื่นเต้น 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 หนูไม่มีโทรศัพท์หรือว่าไม่มี iPad เครื่องอื่นเลย เพราะว่าไม่ได้เอามาจากหออ่ะ มันก็เลยเปิดนาฬิกาไม่ได้อ่ะ ห้าสิบเก้าแล้ว แล้วเราจะมาจุด อันนี้กันนะคะ อู้ พอจุดแล้วแบบดูดิ แสงหายเลย ต้องจุดตรงนี้ อย่าเพิ่งมานะเซนน่า โอเค อุ้ย สวยมาก Happy birthday เออโทษอะไรแม่นะ Happy birthday ขอบคุณสำหรับโอ้ย Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me เออโทรหาไลน์แม่แทนได้ไหม It's my birthday ทาดา ขอบคุณสำหรับคุกกี้แล้วก็สติกเกอร์วันเกิดน่ารักน่ารักทั้งหลายนะคะเฮ้ยเพื่อนทักมา Happy Birthday ขอบคุณนะคะ แม่โทรหาเอิร์ธให้หน่อย เฮ้ยเพื่อนทักมา Happy Birthday ฮัลโหล
ฮัลโหลเพื่อนรัก
ฮัลโหลเพื่อน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ยเขินอ่ะ thank you เพื่อน
เฮ้ย เรามีเสียงเราด้วย
เอาเอาเอาดูไลฟ์ด้วย ดูไลฟ์ด้วย ขอขอ ขออธิษฐานก่อนนะ
Happy birthday จ้า มีความสุขมาก
ขอบคุณนะเพื่อน
จ้านะสวยๆรวย
ขอบคุณนะเพื่อน
ไปเพื่อนสาวปังๆเฮงๆร่ำรวยงานยงงานเยอะ ทุกวี่ทุกวัน เพื่อนบอกก็เป็นอยู่
สาธุ ของขวัญวันเกิดติดไว้ก่อนนะ ขอไปคิดก่อน
ขอคิดก่อน
โอ้ยรู้แล้วอยากให้เพื่อนไปเที่ยวด้วยกันหนึ่งวัน
เอ้ย ได้สบาย
หนึ่งวันเองเหรอ
หนึ่งวันพอละอย่าหลายวันเลย
จะไปเที่ยวไง มากมากเกินไปเนาะมากเกินไม่น่าจะไหว
โอเคเพื่อน โอเคไปไลฟ์ต่อก่อนบ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายเจอกัน ครับ
ไปเหอะเอิร์ธไปไปเอิร์ธไป
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ยว่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะไล่ดูก่อน อย่าลืมอธิษฐานก่อนเป่านี่เทียนใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวจะอธิษฐานแหละ มีพีกับเอิร์ธนะคะมา happy birthday ด้วยขอบคุณนะเพื่อนๆ ก่อนไล่เพื่อนแล้วเอ้ยมาไลฟ์คุยกับแฟนคลับก่อนไงเดี๋ยวก่อนนะ นี่ <laughs> ขอบคุณที่เติบโตมาเป็นความน่ารักของโลกใบนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ <laughs> จะร้องไห้ ขอบคุณทุกคนที่ น้องนิชาน้องออกไปก่อน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่น่ารักกับหนูนะคะอยู่ข้างกันมา ตลอด สามปีแล้วที่เป็นวันเกิดหนูนะคะ ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย <laughs> แฮปปี้มาก นี่ร้องไห้เพราะว่าดีใจ <laughs> ร้องไห้ดีใจ ซึ่ง นานมากกว่าจะมีร้องไห้ดีใจนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลย ร้องไห้เพราะว่าดีใจเพราะว่าเป็นวันเกิดที่ เป็น ปีที่ได้ทำอะไรเยอะมากแล้วก็ เป็นปีที่แอบเครียดนิดนึงที่ ไม่แบบว่าไม่มีเวลาให้ตัวเองในวันเกิดเลยอะไรในแบบก่อนวันเกิดเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบไปถ่ายรูปให้ทุกคนเลย <laughs> แต่ว่าดีใจที่ทุกคนแบบว่า น่ารักกับหนูขนาดนี้นะคะ ตาแดงแล้ว <laughs> น้ำมูกไหล <laughs> ขอบคุณครับกินเค้กดีกว่า แบบวันนี้ก็ มันว่าวานสิวันที่สิบเจ็ดก็มีความสุขมากเพราะว่าได้เจอแฟนคลับแล้วก็ได้ไปกินข้าวกับครอบครัวด้วย ใช่ เฮ้ย เธอจะมาร้องไห้วันที่เธออายุยี่สิบ แล้วไม่ได้นะเว้ย เว้ย ขออนุญาตทะเลาะกับตัวเองแป๊บนึง ว้า <laughs> ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มอบโอกาสให้หนูเยอะมากๆทำให้หนูแบบได้มีงานเยอะขนาดนี้ แล้วก็ทำให้หนูแบบได้ทำงานเยอะขนาดนี้ ได้มีโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบเพื่อนบางคนก็ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่ทำให้ฮูปได้มาเป็นฮูปวันนี้นะคะ คนทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูแล้วก็ ไม่สัญญา แต่จะทำให้เห็นว่าหนูจะ take ทุก ทุกโอกาสที่ทุกคนให้มา แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะพยายามไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ ก็เสียงเป็นงี้แล้ว เพราะว่าพูดไม่ออก ใช่ ก็อายุยี่สิบแล้วจะ enjoy ชีวิตให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นเด็กขี้แง <laughs> นะคะ จะเป็นเด็กที่น่ารักกับแม่กับพ่อด้วย <laughs> จะไม่เป็นฮูปดื้อแล้ว ฮูปจะไม่ดื้อ เลขสองเหมือนกันแล้วนะ <laughs> ไม่โอแล้วนะ <laughs> อย่าลืมไปส่องแท็กอวยพรทวีนาได้เลยจะเข้าไปอ่านทุกๆแท็กแล้วก็ทุกๆข้อความที่ทุกคนส่งมาให้เลยนะคะ แล้วก็จะสเปนวันเกิดให้สมบุกสมบันที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้หนูนะคะ <laughs> ดีใจมาก ดีใจจนร้องไห้เลยคิดดูทุกคน